เออ เอาว่าขัน เออ ข้างล่างถือว่าว่าเราบอกก็ เออจากว่าหลายนะ เอารับเลย ว่าจังไร
ครับ เอฟ ซี เสียครับผม
เอฟพีวักยาเอเออ เอฟพีเสียเอพาโล เออหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อหายเงินไหลมาหายทองไหลมาไหลว่าเป็นกองทองไหลมาเป็นร่องนี้ว่ามันทั้งมาด่า
อืม ครับ
แล้วพ่อถือเป้าหาย ว่าเพียงอะไรดอกได้คือเก้านะว่าเพียงอะไร
ครับ
เออน่ารัก เอฟพีวักเพียวเอฟเอฟพีอีนางกองก้อยอาจารย์เออเป็นสะพานบุญให้เขาได้ลูกเด้อให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวาน
ครับ
ให้ดูเย็นเป็นทุกข์ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนทุกช่องนั่นน่ะ เอาไป อีนางนาคใหญ่ได้เฮ็ดหกแล้ว
ผมนั่งของไป
มาสิอีนางกองกอยเอาว่าเลย
เอฟ ซี จ้ะปู่
เอฟพีอีนางกองกอยอีนางน้องหนึ่ง
เอฟซี
หนึ่งครั้ง
อีกบ้านลงหนึ่ง
ร้องหนึ่งครั้งชี้มือจ้างลงพี่น้องเออ
ของแท้กว่าหมู่เลย
แต่ว่าเราขายบ่ไหวบ่ไหวถึงหูเราเหมือนกับไอ้นั่งกองกอย
โอเปอเรเตอร์นะปู่
เด็กปานนี้ก็บ่นอนอยู่
สงสัยจะมีรางวัลให้นะ ทำงานให้ดีนะเดี๋ยวพ่อพิจารณาเอง
จ้าปู่
ถ้าทำงานไม่ดีจะอู่งานได้
จ้า
อู่งานเมื่อไหร่นะ
รับเวลางานเมื่อไหร่นะปู่
ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานเนาะลูกเด้อได้บุญมานะมีปืนที่ผาขาวปูตาเฮาจังมีเงินกินเงินทานนะลูกเด้อ
จ้า
ให้อธิษฐานคิดถึงปูเอา ปูที่ผาขาวปูบุญคุณปูอนัตตนาคราชสุโขทนาคราชเออมาเป็นสักขีพยานนะเด้อบอกว่าเออพวกขาไปเฮ็ดไปทางแล้วว่าทางไหน เอาคนรักดูนะเด้อลูกเด้อ
ครับ
พระปูตารับแท่งอะไร
ปู่จะมุ่งสุดแล้วก็จะลงไปข้างในจะมาให้สุดจะห้อง ประกาศ
เอาได้แล้วรับแล้ว
ครับ
อีหยังอีกว่า
เป่าเสือได้ปูน
มันเป็นหนังเสียงมันป่วยบอกนั่นคืออะไรเปล่าบอก
อ๋อ เอฟซี
เสียง
ได้นุ่งครับผม
เออกับว่าจังทานได้ว่าถือเป้าว่าเสียงมันเสียป่วย เอาว่าว่าป่วยแต่พอบอกว่าเรามันคือแดงค่ะ
แดงแปด
เอออันนี้
มีหลายสีปู่
เลยปู
อันนี้มีค่ายอย่าเบิ่งค่ายอีนั่งกองคอยกันตั้งกันว่าเถื่อนหายเรียกข้างค่ายว่าเขา มันว่าขังนี่
อืม อืมครับผม
ข้างค่ายเขาก็จังถือขัง อันนี้ค่ายนี้แว่นค่ายไอ้หยัง ค่ายนี่แว่นค่ายเป้าเสีย เป้าเสียให้ผู้ใดใช้ไปหังเฮงเฮงรวยรวยให้ถูกหวยทุกคนก็มี ใช้บางมันมีสีไหนแดงสีแดงแรงฤทธิ์ป่านที่เขา มันคือแดงคักแดง ลูกวังเสียพญานาคอืมรากเกี่ยวเนาะ
จ้า
ถามว่ามีเกศมันก็มีเหมือนเดิมนั่นละมันก็มีเกศเหมือนเดิม มันมีเกศกี่ตัวพ่อถามว่ามันก็มีเกศทั้งหมดนั่นละ เพียงแต่ว่าตรงไหนมันสิโผล่ออกมา
อืม อืม
อืม เดี๋ยวพ่อสิเป้าให้ครับเออเอามา เออเอาผู้ใดไปใช้เสียไปแล้วสีแดงแรงนิดแล้วก็สีอะไรบ้าง
มีสีม่วง
สีเขียวสีม่วง
สีเขียวสีม่วงสีเหลืองหมู
สีเลือด
สีขาว
จ้า
สีขาว
สีบานเย็น
ครับผม
สีบานแดง
สีดำ
สีดำต้องทำใจ
จ้า
ว่าคักมากแน่
<laughs> ดำต้องทำใจ
เออ
ครับ
สีไหนดีเหมือนอ่ะพ่อเป้าขังหมด
ครับ
เพราะว่าทุกตัวมีมนต์ขลัง
ครับ
จ้า
อืมมันมีมนต์ขลังอยู่ในพญานาคเลย เอาใช้ไปแล้วให้นี้ได้โชคได้ลาภได้โชคเขาได้หวานให้สุขภาพแข็งแรงคนงานว่าไรก็ให้งานไรคนแรงว่าไรก็ให้แรงได้งานตำรวจได้
<laughs> สาธุปู่
เพียง เพียงเพียงเฮงเฮงรวยรวย
ครับ
ถูกหวยผู้ใดใช้ให้หวานหวานนะลูกเนาะคำคำโค่นโค่นเอาเดี๋ยวดีไม่แห้ง
ครับ
ผู้ใดแรงว่าไรก็ต้องแรงได้เพราะว่าตำรวจได้พระกำลังเด็ดจะภัย มันไปจากทางไร
ครับ
เพราะว่าตำรวจมันถือนี่ เออว่าค่ายก็ว่า ค่ายใช้ถือว่าอีนั่งปังปังใช้ค่ายว่าถืออีกอ่ะ
อืม
เป็นนั้นเฮ็ดรู้ตัวคู่เทียขึ้น
อืม
ให้พ่อพ่อดีจักเทีย
ไป
ครับ
ส่งมาเดี๋ยวนี้ส่งมาเดี๋ยวนี้
จักบาท
ครับ
จักบาทละ
ไม่ให้เป็นนี่นะ
ผม
จ้า
เมื่อนี้ไว้ต้องเป็นนี่ไม่ใช่อีนางของพ่อ
จักบาทละปู
<chuckles>
ให้แต่งขันห้าเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม พันห้า
แต่งขันห้า แต่งขันห้า เอาแต่งขันห้าแต่แต่งขันแปดนะว่าว่าละก็แต่งแต่ขันห้านั่นแหละ แล้วก็ใช้ค่ายว่างลง
อืม ปัญหาคือกัน
ว่างลงใช้ค่ายว่างไม่ค่าย
มาหานะ
เอากันหา เดียว
ขันห้า
เดี๋ยวจะค่าย
เออเอาฟังไปเก้าทิศทีวะ
ว่าเอามานะ
ใช้ให้มันเข้าเก้าทิศที
บัญชี เก้าสิบสี่บาท
อันนี้คือค่ายเป้าเสียหรือเก้าทิศที ค่ายทำไมมันเป็นเก้าสิบที
มีบ่
ลงท้ายด้วยเก้าสิบที
บาท
อีกบาท
เก้าสิบสี่เมื่อไหร่พ่อเก้าสิบสี่วันนี้วันที่เท่าไหร่
เลยละ
ยี่สิบห้าครับ
จ้าปู
เมื่อนี้วันที่เก้าหาเออถามว่าเรื่องวันนั้นคือไป
วันนี้สิบหก
ยี่สิบหก
มื้อนี้ยี่สิบหก
เออพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดนะใช่ไหม
พรุ่งนี้ยี่วันเกิด
พรุ่งนี้วัน วันเกิด
อืมวันนี้วันที่ยี่สิบหกหรอปู
ยี่สิบหกวันเกิด
คืนวันเกิดได้จ้าปู
อืมเราเขาเขียนยี่สิบหก
แต่ตั้งที่เกิดนั่นท้อง จะว่าบอกท้องที่เกิดจากเกิดโลก
ปู ก็เดี๋ยว เอาเดี๋ยวปูอวยพรให้
เดี๋ยวจะเฝ้าไหวพ่อมงค่าย
ยังไข่อยู่
ค่ายเก้าสิบสี่บาทถึงว่าถูกต้อง พอค่ายเก้าสิบสี่บาท
อะไร
ค่ายค่าเสีย
ใช่
ค่ายค่าเสีย ผู้ใดเอาไปมันจังคือเฮงเฮงเฮง
ครับ
ค่ายเก้าสิบสี่บาทถามว่า แม่งกินมืออื้อว่าแหวนให้หรือ กินมือนี่กะว่าแม่
อืม
กินวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
เออกะว่าแม่
อ้าว
กินวันที่ยี่สิบแปดกะว่าแม่
อยู่สิ้นเดือน
อืม
กินวันที่ยี่สิบเก้ากะว่าแม่กินวันที่สามสิบกะว่าแม่
ที่หนึ่งดิบุ
หากินวันที่หนึ่งจะถูกต้องค่ะตัว
อืมวันที่หนึ่ง
เอาอีกแล้ว เก้าแปดเอาไปไว้ใช้บาท
เออ
ไม่ทิ้งได้เป็น
ว่าอีกแล้วคนว่า
อืม
ทุกคนมีข้อสงสัย
อืม
พ่อสิเฉลยป้า
พวกมันให้สอบว่าให้เก้าสี่ห้าเด้อ
ให้ถามนะเท่าเก้าเซ็ที่สิเฉลยป้า
อืมไม่ใช่มันสิแปดเก้าสี่ห้า
พ่อสิเฉลยมือไหนพ่อจะเฉลยวันที่หนึ่งแล้ว
เจ็ดห้าสี่
ครับ
ครับผม
จ้า
พ่อจะเฉลย ให้ใกล้มือก็แต่ว่าใครต้องเก้าสิบสี่บาทเท่านั้นแล้ว
ครับ
อย่าลืมว่าท่านเฉลย
สอง
ค่ายเก้าสิบสี่
เอาให้มันไปแล้วนะ
พอพอได้พอ พอพอเก้าสิบแปด กับท้ายรถ บ้า ข่าวเก้าสิบแปด
สี่ห้า
อืม
เอากับว่าอะไรเถียงเลยล่ะ
ครับ
มันตรงกันกับที่เฮ็ดตั้งไหน
เต็มกระเป๋าด้วยปู
เอฟ ซี จุดธูปได้ก็เก้าเก้าแปดครับ
นั่นละเอาไว้หลายๆมันจังอุ่นใจ
เมื่อนี้ไปไปเห็นเลี้ยงได้ใช่อยู่ปัว
ไปลงคลิปก็ยังพออยู่
เออ
เก้าแปด
ปูเก้าเปลี่ยน
บ่เอาจักใบ
นั่นละขั้นลงลงมันจังว่าติดเอาไปห้องกับของอะไรได้
ครับลง
ไปห้องเจ้าของ
ฮะ
ซอยลูกซอยหลานเด้อปูเอ้ย
เอาไว้หลายๆแต่มันจังอุ่นใจ
ครับ
อืม
เก้าแปดติปู
ทุกตัว
เฮ้ยกำลังรุ่นอยู่
ตัว
มันคักแน่แท้
อุ่นใจเหรอปูมีจุตัว
เออ
คะแนนเต็มร้อยพ่อให้เก้าสิบเอ็ดไปเลย
อ่า
ข้างในหรอก
ถึงร้อยเก้าสิบเจ็ดไปเลย
พ่อเติมที่หนี คะแนนเต็มร้อยได้เก้าสิบเอ็ด
อืม
มาคักมาไงมันกับวุ้งใจก็มันเอาว่าชื่อต่อเลขเก้า เที่ยงกันคือหน่อยคือหลายมากัน นั่นหลายเพราะว่านั่งลงรถมาตั้งวัดเอง
อืมครับ
เอาห้องจากของใหม่
เต็มร้อยให้เก้าสิบเจ็ดเลย
ใจไม่รักรักใจร้อน ยังไม่ถึงเวลาอันสมควรเดี๋ยวพ่อจะบอกหรอก
ครับ
มันมีอยู่หรอกเออไม่หวังเอาเรื่องอะไรไหม
ครับ
มาตัวไหนแรงตาตีตาร่าง ด้านแต่จะของเราได้รักกับเมื่อขาตัว กับฟังได้ไหม ฟังหน้าฟังหลังคืออีนั่งสมพรได้ไหมวด อีนั่งสมพันธ์กูจ้างกับว่าชื่อ กูถาชื่อโคกทุกทาย
เออ
กูจ้างว่าเหมือนเงินว่าหนังว่าว่าเราว่าจ้า
ปูว่าโค้งสุดท้ายมันอันตรายเนาะ
อีนั่งสมพันธ์โดดทักเถอะ
เอาไว้แม่นบ่ล่ะปู่
ตัวแรกไม่เอาเลย
ปู่ เอาไว้แม่นบ่ปู่
ยามอ่ะ อีนั่งกองกอยเกิดวันที่เช่าเต็ด ถามว่าเช่าเต็ดมีความหมายว่าเพราะไปนักถือว่ามีความหมายวันที่เช่าเต็ด
อืม เลขรถก็เศร้าเจ็ดดิปู่
วันที่เช้าเต็ดมีความหมายสำหรับวันที่เช้าเต็ดนั่นแหละ
ถูกต้องปูถูกต้อง
นั่นคือให้กันไหน มันก็มีความหมายก็
อืมความหมาย
ขั้นว่ามีความหมายว่าถึงได้เกิด
มันอายุบ่ปู่
ขั้นว่ามีวันที่ยี่สิบเอ็ดอีนั่งกองกอยว่าได้เกิดเด้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเกิดวันที่เช้าเกิด ถือว่ามีความหมายรู้จักว่า
ครับ
จ้า
นั่นแหละว่าไม่ขอสงสัยอย่างนั้น พ่อกับเป้าให้เราได้ละเสียกัน
ครับผม
เป้าเสียกับค่ายเก่าที่ทีพ่อกับว่าจังสิ
ครับ
อืมไทยเก้าสิบสี่ครับผม
ค่าค่ายเนาะเอาพ่อกับว่าว่าเก่าเลยล่ะ
อืม
ถามว่าอาชีพอย่างให้จังไหนถึงมีเงินค่าบ้านค่ารถ ค่าบ้านค่ารถค่าเหล่าขาวว่าสั่นว่าว้ายังไม่อีกรู้อันนี้กันนะ
รถโม
ที่ให้จังไหนพ่อผู้มากินอะไรว่าไม่เงินไม่ข้ามเลย ที่เรียนว่ากับว่า อีกคือก็ว่าหันกับพ่ออย่าใช้พ่อเอ้ยไงว่าหมดว่า อยากขออีพ่อโผดขายวันที่หนึ่งให้ไปเอาเรื่องไหนบ้างไปเอาเรื่องดักรถผู้ใดบ้างเขามาหาให้แม่ว่า
ขั้นขี่ของมานี่แม่นบ่ปู่
ว่าแม่ว่าแม่เขามาหาให้ว่าแม่
ขั้นขี่ของมาหน้าบ้านนี่แม่ปู่แม่นบ่ปู่
เขาบอกเสียเองให้ตกไก่ ว่าไรหรอก
ยี่สิบเจ็ดเด้อปู่
มันว่าแม่กัน
นี่แม่ปู่ขั้นจอดอยู่นี่แม่ปู่เมื่อกี้นี่
อืม
มันจอดหลายครั้ง
มันบ่ได้ขี่เข้ามาเมื่อกี้นี่แม่ปู่
ที่เขาว่าเขาออกไปได้คือเขาเราที่ว่าเขาออกไปว่า
อืมออกไปได้เลยนี่ เจ็ดสามเก้าว่าซั่นปู่
อืม
ถามว่ารถคันไหน ถามว่ามาแดงกับว่าแม่น้องมาแดงเอาไปพัชโชสัก
ขั้นขาวนี่ปู่
ขั้นขาวว่าที่ทกใช้
สงสัยขั้นขาว
มาขาวน่ะ
มาขาวไปมันคือแดงจึ้งจึ้งจึ้ง
น่ารักว่า
ปู่
ว่าผิดปกติไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามาแดงเป็นน้ำมันคือด่า มันด่าแดงว่าขาวด่าแดง ว่าผิดปกติว่าผู้ใด
ครับผม
เพราะว่าสมควรคิดแต่ละบ้านรู้ เนาะ ขั้นอยากลดยังมีจิตเอาจังทีแล้ววันที่หนึ่งเอาจังทีแล้ว
เอาจังไหนปู่
ให้เอาจังทีแล้ว
ครับ
พ่อที่บอก
ครับผม
ขั้นอยากได้ไหมเนาะขั้นอยากลดยังมีจิตให้ไปเอาเรื่องน้ำไผ่ของจักว่า ตั้งเสียจังกับว่าแม่
อืม
โอ้โมแม่นแล้วเนาะ
ถ้าว่าเสียงว่ากับว่าแม่
เสียงมันกับว่าแม่นอีก
ผู้ใดเนาะ
เอาแม่หอม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาเรื่องใช้ของจักว่าเอาเรื่องรากว่าขั้นไปของจักว่า
นำเสี่ยเอ็มบ่ปู่
เอาที่ ตักกะแตนเขาเอา
โอ้ ตั๊กแตน
อืม
ให้ไปเอาทุกหันผู้ใดอยากโป๊เปียงมีที
ตั๊กแตน
อืม
หกห้าศูนย์เจ็ด
ผู้ใดอยากโป๊เปียงมีทีไปเบิ่งเรื่องรากรถเขา
หกห้าศูนย์เจ็ด
หกห้าศูนย์เจ็ด
โอ้
อืม
น่าหนักน่าสงสัยว่าว่า
อืม
ตั้งว่าออกได้ถูก
ครับ
ว่า
บ้านเลข
ผม
เออ
ที่ด้วยนะปู
แล้วแล้วแต่ถือว่าตัว
บ้านเลข
หกห้าศูนย์เจ็ด
หกห้าศูนย์เจ็ดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาเรื่องรากรถเขา
ครับผม
อืม ขั้นขาวขาว เบิ้งไปเบิ้งมามันก็เป็นตาออกเลย
อืม
อืม
มันคายคายขึ้นขึ้น มันของตายตัวเนาะ
อืม ครับ
อันนั้นมันของตายตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันป้ายแดงนะเนาะ
อยู่ดีอยู่แล้ว ครับผม
ของตายตัวอยู่แล้ว
สองเก้าเก้าหก
แต่ว่าอันที่ป๊บยังไม่คิดนะ
ครับผม
ตรงนี้ตรงสำคัญนะลูกเรา
กดแป้งนี่
ครับ
ที่ป๊
สิ
อืม
บยังมีคิดมันที่นึง ที่ไปแก้ปัญหาจังไรพ่อก็อยากโปรดภัยลูกหลานเนาะ
ครับ
ครับ
เออผู้ใดก็อยากมากินว่าท่านพ่อก็ไม่โตท่านท่านมาบอกอะไร ไอ้เบิ้งยุ่งตากว่าแต่ไทยพอนะ
อืม
ครับ
ครับผม
บักตักกระแตกวินนะ
ปูหนาปูหลังปู
ยุ่งดาก
อยู่ดาก
เอากูด่ากูหลัง
เราจักดากมันวะ
โอ
อยู่ดาก
้
ด่า
อยู่อยู่ดากที่ท้าย
ครับผม
มันก็ยุ่งดาก
อืม ครับ
ไอ้เบิ้งรถจังไรสิไปเบิ้งหนา
อื
ไอ้เบิ้งยุ่งดาก
ม
ครับ
มันตั้งสิโป๊ะเวียงนี่จริงนั้นมาโป๊ะดอก
อยู่ดาก
เท่ดิ
อืม
พอที่เท่ขึ้น
เท่อยู่ปู่
มาอีกแล้วบ่ปู
มันของแท้
ไข่ไข่มดแดงเน่า
ไข่มดแดงเน่าไข่มดแดงเน่าที่ปู่นี่
มาอีกแล้วบ่ปู
แต่แต่ว่าถือเรา
มาแห่งขาวันเดี๋ยวได้ปู
แต่แต่ว่าถือเรา หาแค่ปิวแวะแวะหาแค่
โอ้ผ้าแพร่มัด
อ๋อหาแค่มัดเอวไปขับเอาเอา
ไปกลับได้บ่นี่ปู
ครับผม
บังคับอะไร
อืม
ต้องเลยต้องเลยต้องดิ่งต้องดิ่งต้องดิ่งเฮ้
ตรงเลย โอ้
ย
อืม
เพราะว่าตรงดิ่งเลย
เอาแต่ตัวกลับมาแบบนี้
ต้องดิ่งเลยต้องดิ่งเลย
เสียงยังไงกับปูเสียงมัดกัดกระแตปูน่ะ
เสียงตากระแตนอยากฟังเสียงว่า
ครับ
ว่าสีดังว่าจังไหนว่าจัง ว่าสีดังว่าเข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 าพูดอะเสียงดัง
<laughs>
สูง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 พูดอะไร ดังว่าจังไหน ว่าคือดังว่าจังไหน
อืม
เอามาปูปูปูไหม
ว่ายังอีกวัน
ปูเอาไม้มาสั่น
มัน
มันบ่ได้
ไปบ้างมาทันปู
ได้ยินอยู่ปู
เบ็ดใหม่เด้อ
นี่หัว
เสียงเหมือนดังว่าพัน
ปู่เบ็ดใหม่ดู
นี่หัวตะเสือจะจะลูกเครื่องหวมไว้กับปู
ทุ่ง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  เข้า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 พูดว่า
อืม
ต้องดัง เสียงดังชุดเก๋
โอ้
อ้าวบอก
โอ้ย
แล้วว่าหูจักหนังเนาะ
<laughs>
ทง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 คือว่าศูนย์เนาะ
โอ
โอ้
้
ศูนย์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 
ศูนย์
หนังว่าหูจัก
อืม
อืม
ว่าหูจักอีหลี
โอ้นี่ละตัวจะได้
หูตั้งแต่
ตัวจะได้เสียกันปูเอ้ย
ไปเสียกันนะ
อ่า
ยกโป้ให้เลยยกโป้ให้เลย
โต โต
อืม
ใครจะแน่กว่ากัน
ครับผม
ร่างวิแข่งกับพาวะหมาให้
โอ้สู่ปูไว้แล้วเนาะ
นั่นเขาว่าเสียเอกแข่งถืออะไร จะเอาไปใช้ในยูจะกัน
<laughs>
เช่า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  มาเสียเปรียบรถคักไง พวกโยกับโง่
เสียเสีย
เงื่อนใจว่าเสียเองนั่งที่เฉย
เสีย
ผู้รับหมานั่งพวกอยู่
เสียเอกว่ารุ่นใหม่ซั่นปู่
มาทางถืออะไรก็รถแต่ไป ขั้นถือรถว่างอยู่ผมจะเอาว่า ขายถือนะ เขาถือว่าขี่เขาไม่ได้ถือว่าอยู่
ถ้าเปลี่ยนกันเดียวกันที่ปู
ถือได้ถือเลยเขาบอกเสียเอง พอมาเล่าเสียเปรียบแล้วรถ
อ
มันคือืว่าเสียเองว่าเสียเองเสียเปรียบรถนะ
ม
คือไปใช้ว่าใช้เงินของชักกันยังติ คำว่าติดชักก่อนค่อยไป
<laughs> เออ
พักอี
ติดก่อนจังเล่งเนาะปู
เออมาแข่งขันกันมา ว่าใครคือออกนะพวกนี้
อืม
เขาพอเราเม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 าอ้าวขักแรงขักแรงขักแรง ไปว่างเราว่างเสีย ไปวิแข่งกันเลย ว่าผู้ใดถือออกก็ คือความพ่อว่าอะไรออกก่อนแต่แม่เนาะ
พอความแห้งแห้งก่อนนะ
แห้งกว่านะว่ามันรถมันแรง
อืม
รถมันแรงแทงทางโค้งได้เลย
<laughs>
ว่ามันธรรมดานะ
นั่งโกง
รถแรงแทงทางโค้งได้
มันตรงบ่ปู
บ่ไม่ระวังได้หรอกพอ ว่ามันโค้งอันตรายเลย
ตรงนี่ด้วย
โอ้แทงทางโค้งอ้าวหมดเลย เอาไว้ธรรมดาเอียงซ้ายเอียงขวาไปได้เฉยอย่างว่า
อืม
ถึงจุดปลอดภัย
โอ้
ปลอดภัยแท้โค้งกับว่าอันตราย
โค้งก็บ่อันตรายบ่ปู่
บ่แล้ว
โอ้
อืม
ว่าคนขับแล้วว่าคนขับแล้ว
ตั๊กแตนโค้งอันตราย
พิจารณาคนขับแล้ว
พิจารณา
ปูจะไปกองสลากว่าปู
ว่ามันธรรมดาละขี่ไปแล้ว ที่ได้ขี่ไป เอาขนาดนั้นที่
ครับ
รถแดงกับว่าขี่ขี่ข้างล่าง
อืม
รถข้างขาวกับว่าขี่ขี่ข้างล่าง ขี่ตักกระแตไปโก้โก้ใช้แว่นพ่อไหม
ครับผม
รู้จักว่าแว่นพ่อ
อืม
แว่นไทยแต่ว่าผ่าแค่ขาดว่าอะไร รักแอบไปฉันจะรักปู่ตามาแล้วคนนี้เขาอ่ะ
เออ
อืม
เห็นผ่าแค่ปีวันคนละ คนละว่ามันธรรมดา พอที่มาแรงตีได้วัน ชอนเอาได้บ่ชอนเอาได้บ่ได้ชอนเอาได้มาว่าได้ที
เออ
ชาติพ่อว่าไรหรอกมันว่าเท่เพราะว่า
อืมขี่ผู้เดียวเลยปู่
เอาพอบิดให้เบิ้งซื่อๆนะ วิไปให้เขาเบิ้ง แล้วก็วิ ตรวจตรวจตรวจอุ้ยว่ามันทำมารวดเร็วทันใจ
อืม
ได้จังหรอ ได้ใจฮะ คิดพิจารณาก่อนตัดสินใจ
อืม
เขาใช้จะได้กินน้ำมะพร้าวเดี๋ยวหลักว่า
อืมไม่น่า อืม
ตัดสินแล้ว เพราะว่าตัดสินแล้ว บ้าหกหรอกมันมามึง เขาท่าดูเขาท่านะอืม เอา ไปวันหนึ่งวันที่เช้าเกิด วันเกิดของอีนางกองกอยเมื่ออื่น ตั้งพิจารณาใหม่อืม
อืม
เมื่อมีพานพ้นไปแล้วแล้วหรือต้อง ฮะ
ครับ
ให้ไม่เถอะไม่หลักไม่เถอะไม่หวานเขาขู่เขาข้องนั่นหรือแล้ว
สาธุ
พิจารณาก่อนตัดสินใจอืมเอาเอาเอาไม่เลยไม่ให้หมด
อืม
ค่ะสำหรับแนวทางปู่ตาก็บ่ต้องรอโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ
เออ
ฟ้าวหยิบฟ้าวจับไว้ค่ะ มักก็ตามเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวหยิบฟ้าวจับไว้ค่ะ
ไม่ได้จืดเราก็ต้องแบ่งด้วย
นี่ก็คือทะเบียน
เก็บไว้กันละ
รถ
เออเก็บไว้มา
ตั๊กแตนปู่เนาะค่ะเนาะ ปู่สิขี่ไปกองสลากค่ะ
เราโชคดีทุกคน เดี๋ยวกี่สิตามข้างหลังดอก ว่าหนาหมูแต่ว่าเสียเพราะว่ามันไม่หนาหมู
นี่เนาะค่ะแนวทางปู่ตาเด้อค่ะเด้อ
เออของงาม
มักชอบแนวใดก็จั่งหยิบจั่งจับไว้
โอ้ยเสียครับหนาหมูแต่ว่าดีไหม
ค่ะ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ไม่งาม หน้าป่านะ
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ เป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
หน้าป่าสวยดีป้าแต่บักข้าวอ่อนนะ
ขอขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สิสวัสดีค่ะ
โอ้ยกินท้องยังไงวะ